สวัสดีครับ วันนี้ก็เช้าๆหน่อย เรากำลังเดินทางไปจังหวัดลำปางครับ
แค่นี้เลย
ตามไปดูกัน
สวัสดีครับ
พูดไทยไม่ได้ ได้ไหม
ได้เป็นเป็นอะไรเย่ไป
ตานั่งอะไร
สิบห้า
ฮะ
สิบห้า
ไม่ใช่ถามว่าจะนั่งเบาะหรือนั่งพื้น
Okay, let's go, guys. Let's go. Attention, attention for this game, guys. Don't joke, okay? This is a difficult game. Let's go together, fighting, fighting. We put more, more than than other games, okay? Yes. Let's go together, everyone. One, two, three.
ความรู้สึกเล็กๆนะฮะก็แต่ว่าถ้า ได้แชมป์มันจะน่าน่าจะมีความสุขมากกว่านี้ <laughs> พอภาพรวมที่เราอยู่ในคะแนนแล้วก็อันดับตรงนี้มันก็ก็ยังยังมีความความสุขเล็กๆ กับส่วนหนึ่งที่ยังเรายังอยู่ใน อันดับที่ลุ้นแชมป์อยู่ มีหลายคนนะสองสามคนนะสองสามคนที่ที่ที่สามารถพัฒนาต่อยอดไปได้ แล้วเราก็คิดว่าจะเป็นกำลังสำคัญในอนาคตได้อะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่บอกชื่อดีกว่าเดี๋ยวจะเหลิงซะก่อน
แม่เดียว เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เช้าๆหน่อย เรากำลังเดินทางไปจังหวัดลำปางครับ
แค่นี้เลย
ตามไปดูกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ดู
หล่อแล้วนี่
อ๋อผมแหละ
ตอนนี้ผมกำลังจะมาเขียนจดหมายชิงโชคครับผมได้ตัวตัวฟรีมา
ไปไหน ไปไหน
ลำปาง
ไปยัง
Let's go
Let's go เฮ้ยชนแล้ว
อ๋อชนแล้ว
ไปดิสวัสดีครับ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  ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดไทยไม่ได้ ได้ไหม
ได้
ได้
เป็นเป็นอะไร
เป็นอะไร เป็นอะไร
เออ
โอเคไหม
เออ
ง่วง
เออ
เหนื่อย
เย่ไป
ไปได้
วันเดอร์ ไม่นั่งเครื่องบินนะ ไรลำปาง
No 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 no
ลำนี้แหละ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ได้
พี่ไม่ได้พี่พี่ไม่ได้ไม่ได้พี่เอ้ยโค้ชโค้ชไปกลับมา
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ตานั่งอะไร
สิบห้า
ฮะ
สิบห้า
ไม่ใช่ถามว่าจะนั่งเบาะหรือนั่งพื้น
นั่งพื้นเฉย
อะไรครับ
อ่ะอ่ะคุยกับแฟนหน่อย ไม่คุย
อย่างสนุกสุดมันและคู่คี่สูสีกันอย่างแน่นอนนะครับเขียนนักกายภาพบำบัดคุณมงคลแซ่เท้าฟิตเนสเทรนเนอร์ มิสเตอร์โร
หลังมันช้าด้วยนะสวิตช์หลังข้างหลังถ้าถ้าจริง drop ลงมาได้บอลปุ๊บลองสวิตช์หายนวลหายไอ้ปิ้นดูหลังแล้วแต่ต้องบีบเข้ามานะถ้ากว้างมันจะไม่ได้เปรียบ นะหรือว่า ทอมหรือว่าเอเวอร์ตันได้เปรียบตำแหน่งพาขึ้นมาแล้วสวิตช์บ้าง
So if you can bring up
ให้เขาถอย
if you can bring up the ball
แล้วพอได้แล้วเราอยู่ในสถานการณ์ปกติก็เซตได้แล้วนะ
Okay, let's go, guys. Let's go. Attention, attention for this game, guys. Don't joke, okay? This is a difficult game. Let's go together, fighting, fighting. We put more, more than than other games, okay? Let's go together, everyone. One, two, three.
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก กับศึกฟุตบอลรีโว่ลีกคัพ สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสอง หมดเวลาการแข่งขัน ในครึ่งเวลาหลังนะครับ ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ รถน้ำกระแฟนและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเกมการแข่งขันยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หมดเวลาการแข่งขัน ศึกรีโว่ลีกคัพ สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสอง ในรอบ สามสิบสอง ทีมครับ ขอบคุณพื้นที่จาก ดี จี Green Girl ขอบคุณที่ทีมแพทย์ฉุกเฉินจากอมรินทร์ทีมด้วยนะครับ แล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่รักษา
วันนี้เป็นไงบ้างพี่เซฟ จุดโทษสำคัญพาทีมชนะ
เอ่อก็ดีใจครับเอ่อเพื่อนร่วมทีมก็เราเราเราเล่นกัน ร้อยยี่สิบ นาทีเหนื่อยมากทั้งเพื่อนร่วมทีมทุกคนครับ ก็ดีใจครับที่เราได้ไปรอบต่อไป
ครับฝากถึงแฟนๆที่ตามมาเชียร์นะครับ
ก็ฝากขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์และชมอยู่ในทีวีนะครับ ฝากขอบคุณมากครับ
ก็ก็ดีใจครับก็เอ่อมันเหมือนกับ อะไรอะ เป็นรางวัลที่ทำให้เรารู้สึกเอ่อ อยากที่จะ ทำงานหนักต่อไปแล้วก็พัฒนาทีมต่อไปอะไรเงี้ยก็ก็ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานที่ที่มอบรางวัลนี้ให้นะก็ แล้วก็มันก็ไม่ได้เป็นแค่ผมคนเดียวที่ที่ที่ทำงานแล้วประสบความสำเร็จในในช่วงนี้อะไรเงี้ยก็ต้องต้อง นักเตะด้วยนักเตะที่ อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็ตั้งใจที่จะทำผลงานให้ดีแล้วก็รวมถึงทีมงานสตาฟด้วยที่อยู่เบื้องหลังกับความสำเร็จตรงนี้ในความสำเร็จเล็กๆนะฮะก็แต่ว่าถ้า ได้แชมป์มันจะน่าน่าจะมีความสุขมากกว่านี้ อ่าก็ มันจะมีเป็นบางช่วงนะที่ที่ อาจจะผิดหวังแล้วก็รู้สึก เขาเรียกอะไร น่าจะดีกว่านี้อะไรเงี้ยในช่วงแรกที่ที่ เจอกับ ท่าเรือหรือเจอกับสมุทรปราการซึ่งถ้าเราสามารถ เขาเรียกอะไร ประกอบร่างหรือทำงานได้ทันกว่านี้มันอาจจะได้แต้มสำคัญออกมาแล้วก็ในแมตช์สุดท้ายที่ที่ไปแพ้สุพรรณก็ทำให้รู้สึกค่อนข้างค่อนข้าง ผิดหวังกับกับกับ ตัวเองเหมือนกันที่ที่ น่าจะจบด้วยด้วยด้วยการได้ได้สามคะแนนที่ที่สำคัญอะไรเงี้ยแต่ก็มันพอภาพรวมที่เราอยู่ในคะแนนแล้วก็อันดับตรงนี้มันก็ก็ยัง ยังมีความ ความสุขเล็กๆกับส่วนหนึ่งที่ยังเรายังอยู่ใน อันดับที่ลุ้นแชมป์อยู่อะไรเงี้ยถึงแม้จะเป็นอันดับสองที่ที่คะแนนเท่ากับบุรีรัมย์ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยก็เราก็เราก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของของนักเตะและกับเราด้วยที่ที่ผ่านเลกแรกมาด้วยด้วยอันดับตรงนี้อะไรเงี้ย จะบอกว่าพร้อมเลยก็ก็ยังไม่ไม่เต็มร้อยเพราะว่าช่วงพวกนักเตะที่ติดทีมชาติอีกสี่คนก็เป็นแกนหลักของเราอยู่แล้วมาที่ไปไปอยู่ตรงนั้นมันก็ อาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมแล้วก็อะไรสร้างความสัมพันธ์ในการเล่นให้ให้ดีขึ้นมากกว่านี้อะไรแล้วก็ตัวผู้เล่นหลายๆคนก็ยังมีอาการบาดเจ็บในช่วงนี้ซึ่งทำให้เราประสบปัญหาในการในการเตรียมทีมของของของเราเหมือนกันแต่ก็เมื่อถึง ออกรบจริงๆในในช่วงนัดแรกผมเชื่อว่าเราก็จะกลับมาสู่ ความสมบูรณ์ของทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอะไรเงี้ยก็คิดว่า จะพยายามทำให้ได้ถึงตรงนั้นให้ได้เร็วที่สุด เราเป็นเราก็พยายามที่จะผลักดันคือเป็นช่วงเวลาพอเหมาะพอดีกับที่นักเตะหลายๆคนไปทีมชาติแล้วก็ปล่อยยืมไปบ้างแล้วก็ มีอาการบาดเจ็บหลายคนเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสของดาวรุ่งที่จะได้ดันขึ้นมาฝึกซ้อมร่วมกับ พวกชุดใหญ่แล้วก็ให้เขาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วเราก็จะได้ดูสังเกตแล้วก็ ดูว่าใครมีมีมีแววในตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยก็ มีหลายคนนะสองสามคนนะสองสามคนที่ที่ที่สามารถพัฒนาต่อยอดไปได้แล้วเราก็คิดว่าจะเป็นกำลังสำคัญในอนาคตได้อะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่บอกชื่อดีกว่าเดี๋ยวจะเหลิงซะก่อน <laughs> ก็ที่ผ่านมาของเลกแรกก็ต้องขอบคุณนะที่ช่วย support และเป็นกำลังใจให้กับกับทีมมาตลอดอะไรเงี้ยก็เราและทีมงาน staff เองแล้วก็นักตัวนักเตะเองก็มีความมุ่งหวังในเลกที่สองเนี่ยเราจะพยายามที่จะทำผลงานให้ดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็เพื่อที่จะไปถึงลุ้นแชมป์ใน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 ท้ายที่สุดแล้วเราก็คิดว่าเราจะพยายามที่จะเป็นแชมป์ให้ได้ไม่ว่าจะบอลลีกหรือบอลถ้วยก็จะพยายามทุกทุกถ้วยครับเพื่อเพื่อตอบแทนแฟนบอล ขอบคุณครับขอบคุณครับ